สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่กลับจากเมืองไทยนะคะ แม่บ้านยังไม่ได้ฉลองวันเกิดกับคุณพ่อบ้านเลยนะคะ วันนี้คุณพ่อบ้านก็เลยจะเซอร์ไพรส์ย้อนหลังค่ะ ฉลองวันเกิดพาแม่บ้านออกไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ โดยได้จองร้านอาหารไว้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้บอก จะรอเซอร์ไพรส์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านบอกว่าพ่อบ้านก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันจ้า ทำให้เราอยากจะรู้แล้วสิคะ พอมาถึงก็นี่เลยค่ะ Brazilian restaurant ค่ะทุกคน Brazilian นะคะ อาหารบราซิลนะคะ พอมาถึงก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แบบว่าคนเยอะมาก แม่บ้านก็จะถ่ายเฉพาะโต๊ะที่ว่างนะคะ ที่เขาจองไว้ คนที่เขายังไม่มานะคะ อาหารก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้า มีบุฟเฟ่ต์สลัดค่ะ ให้ไปตักได้เต็มที่เลยนะคะ อาหารของเขาก็จะเป็นประเภทเนื้อย่างค่ะทุกคน เป็นสเต็กมากกว่าค่ะ ค่ะ สเต็กนะคะ เขาจะหมุนเวียนกันมาเสิร์ฟนะคะ แม่บ้านก็จัดไปก่อนเลยจ้า สลัดนี่เลยค่ะ เขาจะหมุนเวียนมาแบบนี้เลยนะคะ สเต็กมีให้เลือกก็จะมี lamb นะคะ เนื้อแกะ เนื้อวัว เนื้อหมูนะคะ แล้วก็จะมีประเภท sausage ด้วยค่ะ มาหมุนเวียนบริการขอให้เรานะคะ sausage ไส้กรอกนะคะทุกคน นี่เลยจ้ะ แม่บ้านจัดไปแล้วนะจ๊ะ คือ lamb นี่แบบว่า taste delicious มากเลยนะคะ แบบคนเยอะมากค่ะ อยากจะถ่าย อยากจะพูดดังๆ แต่ก็พูดไม่ได้ เขาเปิดเพลงกันตรึมเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นเมลย้อนหลังนะคะ วันเกิดของแม่บ้านจ้า มาทานด้วยกันทุกคน แบบว่าแก้วนี่นะคะ น้ำองุ่นนะคะ นี่คือน้ำองุ่นแดงค่ะทุกคน จัดไปเลยค่ะหนึ่งแก้ว กรุบกรุบกรุบกริบนะคะ <laughs> พอเป็นกระแสกับเนื้อย่างค่ะทุกคน กับสเต็กนะคะ นี่เขาก็จะให้สติกเกอร์แบบนี้เลยค่ะ ไว้บนโต๊ะนะคะ ถ้า red ก็คือไม่ให้เสิร์ฟนะคะ ถ้า green ถ้าเรา turn to สีเขียวเขาก็จะหมุนเวียนมาเสิร์ฟเนื้อให้กับเรานะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะทานเนื้อแกะเนื้อต่างๆเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ หลังจากเสร็จ for today นะคะ อร่อยมากจนแบบว่าหมดจานเลยค่ะทุกคน ก็จะถ่ายให้ดูวิวนิดนึงนะคะ บรรยากาศด้านหลังของบ้านค่ะ <laughs> นี่เลยจ้า for today นะคะ เมลย้อนหลังค่ะทุกคน